วันนี้ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาใหม่ ระดับ ปวช หนึ่ง และ ปวส หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นายชวลิต ลำพาย ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด ให้เกียรติเป็นประธานในการประชุมผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาใหม่ ระดับ ปวช หนึ่ง และ ปวส หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับเกียรติจากนายอดิพล ไผ่แสวง นายกสมาคมผู้ปกครองและครูวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด คณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ในการนี้ในการประชุมผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาคมผู้ปกครองและครูวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด ได้สนับสนุนเครื่องฉายภาพจอโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ขนาด สามคูณสี่ เมตร เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท และมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาจำนวน สามสิบหก ทุน เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ในการประชุมผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาใหม่ระดับ ปวช หนึ่ง และ ปวส หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ปกครองได้รับทราบถึงนโยบายการบริหารการศึกษาของสถานศึกษาเพื่อสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองและสถานศึกษาในการกำกับดูแลบุตรหลานลูกศิษย์ให้เป็นผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ด้วยคุณลักษณะของคนดีมีความรู้ความสามารถในทักษะวิชาชีพ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาและวางแผนร่วมกับสถานศึกษาในการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น และเพื่อมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ทุนเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ดังนี้ ทุนจากประชาชนบริษัทห้างร้านคณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบห้า ทุน เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ดังนี้ ระดับ ปวช จำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ สามพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกหมื่น บาท ระดับ ปวส จำนวน สิบ ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท จำนวนเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่น บาท และระดับปริญญาตรีจำนวน ห้า ทุน ทุนละ เจ็ดพัน บาท รวมทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพัน บาท และทุนสมาคมผู้ปกครองและครูวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดจำนวน สามสิบหก ทุน จำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ดังนี้ ระดับ ปวช จำนวน สิบ ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่น บาท ระดับ ปวส จำนวน สิบ ทุน ทุนละ เจ็ดพัน บาท เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น เจ็ดหมื่น บาท นักเรียนนักศึกษาองค์การนักวิชาชีพจิตอาสาจำนวน สิบห้า ทุน ทุนละ สามพันห้าร้อย บาท เป็นเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ทุนนวัตกรรมจำนวน หนึ่ง ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท ในการประชุมครั้งนี้มีผู้ปกครองเข้าร่วมประชุมจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้า คนดังนี้ ผู้ปกครองนักเรียนระดับ ปวช หนึ่ง จำนวน สามร้อยหกสิบห้า คน ผู้ปกครองนักเรียนระดับ ปวส หนึ่ง จำนวน สามร้อยสี่สิบ คน ณ หอประชุมวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด วิทยาเขตทวัชบุรี อำเภอทวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด
จำนวน เจ็ดร้อยห้า คน แบ่งเป็น ผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาระดับปวช จำนวน สามร้อยหกสิบห้า คน ผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาระดับปวสหนึ่ง จำนวน สามร้อยสี่สิบ คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กรุณากล่าวเปิดการประชุมและพบปะผู้ปกครองตามลำดับ ขอเรียนเชิญค่ะ
อาชีวศึกษาเรียนนั้นมีนโยบายการจัดการศึกษา ด้านอาชีวศึกษามุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข มีความรู้ มีทักษะ มีสมรรถนะวิชาชีพ ที่สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ ซึ่งมีความเกี่ยวโยงไปถึงผู้ปกครองที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนบุตรหลานของท่าน เข้ามาเรียนในวิทยาลัยอาชีวศึกษาเรียนแห่งนี้ เพื่อเกิดความมั่นใจว่าสถานศึกษาแห่งนี้ จะนำพาอนาคตของบุตรหลานของท่าน ให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีอาชีพที่มั่นคง เพื่อสร้างรายได้ สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับตนเอง ครอบครัวและประเทศชาติได้ ดังนั้นเพื่อให้นักเรียนนักศึกษา เกิดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับนโยบายดังกล่าวนั้น สมาคมผู้ปกครองและครู คณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา และท่านผู้ปกครองย่อมจะมีส่วนที่สำคัญ ในการประสานความร่วมมือ ด้วยการมีส่วนร่วม ในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมสร้าง บริหารจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ลำพังวิทยาลัยสาวเรียนนั้นอาจจะบริหารจัดการไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร หากไม่ได้รับการสนับสนุนจาก สมาคมผู้ปกครองและครูวิทยาลัยอาสาวละเอียด ท่านผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษา ทุกๆคน ขออภัยครับ เรียนท่านนายกสมาคมผู้ปกครองและครูวิทยาลัยสาวละเอียดและคณะกรรมการสมาคม ก็ท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้รู้สึก ยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มนะครับที่ เป็นวันอาทิตย์ขณะเดียวกันท่านผู้ปกครองก็ให้ ความสำคัญนะกับการประชุม คือการการประชุมผู้ปกครองสำหรับเรียนศึกษาใหม่เพื่อที่ วิทยาลัยกับ ทางบ้านหรือทางผู้ปกครองเนี่ยจะได้มาสร้างความเข้าใจร่วมกันในในในหลายๆเรื่อง เพื่อที่เราจะได้ ให้การสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมหรือแก้ปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับบุตรหลานของ พวกเราที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดยินดีต้อนรับค่ะ
นะครับ
ค่ากับซื้อของ